ให้ใครลูก
ลูกท่าเรือนะครับ
ให้พี่เหรอ
ดาวตลกน้องบ้าน
อ๋อ
น้องปัตตานี
คนจะดังช่วยไม่ได้ขอบคุณครับ
อ๋อขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่
แหม
รางวัลน้ำใจให้กับเอ่อเพลงน้องบิ๊ก
เด็กคนนี้ ตาแหลมเหลือเกิน
อย่าดูเป็นตัวอย่างนะลูก
ตอนนี้ค่าเก้าอี้ของเราเหลือหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้อง
เก้าอี้น้องพี่ อุรสา ถ้าวันนี้เจ้าซ้อมผิด แม้แต่เพียงเดียว เห็นดีกับพี่แน่
ไม่ต้องห่วงหรอกเพคะเข้ามาเถอะเพคะ
หลับตาสู้นะไม่ชนะแน่ต้องลืมตามา
เดี๋ยวก็รู้
เบาๆไม้เบาๆมือน้องสาวหน่อยก็ดีนะพระองค์ท่าน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปพระองค์ อย่ารีบ
ทีหลังอย่าใส่กระโปรงบานมานะ
มันเป็นแฟชั่นของเขา
ได้รับเป็นสายเรื่องของขุนสงคราม
เราอะชอบรังแกน้อง
พอแล้ว ถ้ามีสองท่าโดนหน้าผากแน่ครับ
แม่ ถือว่าใช้ได้
ขอประทานอภัยเพคะ
เนี่ยเรามันทำอย่างเงี้ย
องค์คำภู ยุพราช เป็นผู้เก่งกาจทางรบ ฝีมือผมเก่งเจจบ เพราะมีเลือดนักรบ เต็มคัน เมื่อยามสงบ เราเตรียมพร้อม
เพคะเจ้าพี่
เราจะ ไม่ยอมเป็นเหยื่อ จะไปสู่รบ กับคุณเครือ ฝีมือเราต้องเหนือ หลายขั้น เพราะว่าเขา ฉลาดล้ำลึก
ไม่ต้องห่วงเพคะ
เรื่องกลศึก เขาแน่ ต้องใช้สมอง ไปมองแก้ ทำให้ เขาแย่จนยัน แล้วค่อยค่อยคน ไอ้คุณเครือไม่ให้ มันเหลือ เผ่าพันธุ์
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะเจ้าพี่อย่าทรงเป็นห่วงเลยเพคะ
ฝีมือเจ้าดีขึ้นเยอะ เก่งขึ้นทุกวันแล้วนะอุรสาน้องพี่
จริงๆแล้ว เจ้า พี่
สมแล้ว
คุณเครือนี้ แสนร้าย แย้ง รักพ่อโบ แมงร้าย คนอื่นต้องอายอัดงาน
เจ้าพูดถูก
ฝา แผลเป็นเห็นที่หน้า พระบิดา หวนคำฝากความแค้นทุกคำไปด้วยความเย้ยหยัน น้องขอรวมด้วยช่วยพิชิต ตามล่า ชีวิตพวกมัน
ดีมากอุรสาน้องพี่ ถ้ามีโอกาสหรือเวลาเหมาะเมื่อไหร่ พี่จะเป็นคนฆ่าไอ้ขุนเครือด้วยมือของพี่เอง